JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาบูรณาการค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยที่ 28 นะคะ ชื่อหน่วยว่าเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องการทำงานของกล้องถ่ายรูป ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ หยิบหนังสือร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาค่ะ อนุบาล 3 เล่ม 4 แล้วนะคะ เมื่อหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือ หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดมาเลยค่ะ หนังสือหน้าที่ 55 นะคะ 55 มี 5 กับ 5 นะคะ เลข 5 2 ตัวเลย มีเลข 5 อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีเลข 5 อยู่ข้างหลังนะคะ หน้านี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยที่ 28 นะคะ ชื่อหน่วยว่าเทคโนโลยี เรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องการทำงานของกล้องถ่ายรูปนะคะ เด็กๆเจอไหมคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เด็กๆฟังโจทย์ให้ดีนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ขีดกากบาททับภาพกล้องถ่ายรูปที่ต่างจากภาพอื่น เรามาดูกล้องถ่ายรูปข้อที่ 1 เลยนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองูครูมุกนะคะ จะให้เด็กๆสังเกตเองนะคะว่ากล้องถ่ายรูปอันไหนเนี่ยที่แตกต่างจากเพื่อนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่เลนส์กล้องนะคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ เด็กๆก็กากบาททับคอควายได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองูคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ สังเกตเองนะคะ คุณครูจะไม่บอกนะคะว่าคือข้อไหนนะคะ เจอไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองูคะ ภาพไหนที่ต่างจากเพื่อน เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ครูมุกเจอแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือภาพ งองูค่ะ กากบาททับดองูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4นะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองูภาพไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ภาพนี้นะคะจะยากกว่าเดิมนิดหนึ่งนะคะ ภาพที่ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็คือคอควายนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะต่างจากเพื่อนตรงเลนตรงนี้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่5ค่ะกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองูคะ ให้สังเกตที่เลนส์กล้องนะคะ เจอหรือยังเอ่ย ถ้าเจอแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คืององูค่ะ เด็กๆกากบาททับลงไปเลยนะคะ เมื่อกากบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆนะคะ ปิดหนังสือแล้วเปิดนะคะ แล้วหยิบใบงานนะคะ ชุดเสริมทักษะขึ้นมานะคะ ใบงานชุดเสริมทักษะนะคะ เมื่อหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาเลยค่ะ หน้านี้นะคะ ใบงานชุดเสริมทักษะค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดมาเลยค่ะ ใบงานนะคะ หน้าที่ 115 นะคะ เลข1อยู่ข้างหน้า มีเลข1อีก1ตัว แล้วก็มีเลข5อยู่ข้างหลังนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องหน่วย 28 เทคโนโลยี เรื่องที่ 4 นะคะ การทำงานของกล้องถ่ายรูปนะคะ โจทย์เขาบอกว่าเด็กๆเขียนคำศัพท์ที่อ่านออกเสียง ให้ถูกต้องแล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ เรามาดูคำแรกเลยนะคะ คำแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์กันก่อน คำนี้นะคะ เด็กๆชี้ตามด้วยนะคะ F A double L F fall ตก อีกหนึ่งครั้งนะคะ F A double L F fall ตก F A double L F fall ตก คำต่อไปนะคะ B A double L B ball ลูกบอล B A double L B ball ลูกบอล B A double L B ball ลูกบอล และคำสุดท้ายนะคะ T A double L T tall สูง T A double L T tall สูง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำศัพท์มาเขียนนะคะ ในข้อที่ 1 2 และ 3 นะคะคำศัพท์คำแรกนะคะคำนี้เด็กๆต้องเอาคำไหนมาเติมคะ เราก็ไปดูรูปด้านบนที่เขาเหมือนกันนะคะ ก็คือคำนี้นะคะค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ T A double L เขียนให้ตรงช่องนะคะ ตัว T คอยาวตัว A แล้วก็ double L นะคะ double L ก็คอยาวนะคะ เชอ tall สูง ต่อไปนะคะ รูปบอลนะคะ เราก็ต้องเอาคำนี้มาเติมนะคะ B A double L B คอยาว A double L ก็คอยาวนะคะ B ball ลูกบอล คำสุดท้ายนะคะ ก็คือคำว่า fall นะคะ ที่แปลว่าตกนะคะ ก็คือคำนี้นะคะ เด็กๆก็เอามาเติมได้เลย F A double L F คอยาวนะคะ A แล้วก็ double L นะคะ F fall ตก เขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อลงไปด้านล่างด้วยนะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะครูมุกนะคะจะฝากเด็กๆไว้เป็นการบ้านนะคะ แล้วเปิดมาหน้าที่ 92 เลยนะคะ 92 มี 9 กับ 2 นะคะ หน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆทำการ์ดมาถ่ายรูปกันเถอะตามขั้นตอนแล้วชวนเพื่อนๆมาเล่น จัดวางตำแหน่งของคนที่จะถูกถ่ายภาพในสวนสนุกนะคะอันนี้ก็คือสวนสนุกนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่1นะคะระบายสีภาพเด็กและตัดตามรอยปะมีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กๆก็ต้องระบายสี แล้วก็ตัดตามรอยปะนะคะ จากนั้นเมื่อตัดเด็ก2คนนี้แล้วเด็กๆก็มาตัดด้านล่างตรงนี้นะคะ มี2ชิ้น แล้วก็ตัดตามรอยปะสี่เหลี่ยมของภาพสวนสนุกนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดส่วน B ทากาวนะคะ ติดกระดาษ ก็เราก็จะทากาวแค่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คำว่าทากาวนะคะ แล้วเราก็ติดลงไปในนี้เลยนะคะ ในสวนสนุกว่า แล้วเราก็เอาส่วนนี้นะคะ มาติดที่คน แล้วก็เอาคนเนี่ยไปติดที่สวนสนุกนะคะ ว่าจะให้อยู่ตำแหน่งใดนะคะงานนี้ครูมูต้องฝากเป็นการบ้านด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ